มาค่ะทุกคนได้เวลาเข้าบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มช่างกิจอีกแล้วนะคะ ทุกคน หลังจากที่เด็กๆเลิกเรียนนะคะ มาเปลี่ยน เฝ้าร้านกับเจ๊ปิ๋มนะคะ ทุกคนเจ๊ปิ๋มกับช่างกิจก็ ออกมาบ้านสวนอีกแล้วนะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็ประมาณสี่ห้าโมงเย็นนะคะ ทุกคน วันนี้เราไม่ได้มารดต้นไม้นะคะ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะคะทุกคนตกทั้งช่วงกลางวันและก็ช่วงกลางคืนนะคะ ทุกคนเราก็เลยจะไปทำงานอย่างอื่นแทนนะคะ วันนี้เราจะไม่รดน้ำต้นไม้นะคะ วันนี้จะเป็นมาเด็ดดอกโหระพานะคะ ทุกคนดอกโหระพา แต่ก่อนแปลงนี้เป็นอ่า forget me not ในตำนานนะคะ ทุกคน ตำนานก็คือสั่ง forget me not มานะคะ ทุกคนแต่พอโตขึ้นมาเป็นโหระพาออกดอกสีม่วงสวยเลยนะทุกคนนี่แหละค่ะผลจากการสั่งออนไลน์นะคะไม่ตรงปกและจกตานะคะอ่าผักเลื้อยของเราที่ช่างกิจทำตะข่ายไว้ให้นะคะ ทุกคนรอดปลอดภัยดีนะคะจำไม่ได้ว่าต้นอะไรบ้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ ผลจากพายุวันก่อนนะคะ ทุกคนเนี่ยเรือของช่างกิจลอยมาตรงนี้นะคะ ทุกคนช่างกิจก็เลยชวนมาเก็บเรือนะคะ เนี่ยแต่ก่อนอยู่ตรงนี้นะคะ พอพายุพัดวันก่อนก็คือพัดไปตรงโน้นเลยนะคะ ทุกคนอ่า พอลงมาถึงชานพักจุดชมวิวของเรานะคะ ทุกคน ก็อดที่จะเอาบรรยากาศตรงนี้มาฝากเพื่อนๆไม่ได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะเป็นสิท้ายบรรยากาศได้เบิ่งนะคะ ช่วงเวลาแดดร่มลมตกแบบนี้นะคะ ทุกคนโอ้โหบรรยากาศข้างล่าง ตรงริมน้ำคือที่สุดเลยนะคะ ทุกคนเจ๊ปิมว่า ข้างบนบ้าน อากาศดีแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าพอมาตรงนี้ข้างล่างที่ใกล้ๆน้ำอากาศยิ่งดีเวอร์เลยนะคะ ทุกคน เก็บเรือเสร็จนะคะ ทุกคนก็กะว่าจะขึ้นไปทำงานสวนต่อนะคะ แต่ว่าดูจากสภาพข้างล่างแล้วนะคะ ช่างกิจบอกว่าเออเก็บไม้แถวๆนี้ก่อนนะคะ ทุกคนตรงที่วางไม้ยูคาไว้นะคะ ทุกคนตรงนี้เรากะว่าเราจะทำเป็น ชานพักอีกอันเอาไว้เวลา ใช้ประโยชน์ตัวตอนที่น้ำลดแบบนี้แหละค่ะทุกคนก็คือช่วงน้ำลดแบบนี้เราสามารถนั่งข้างล่างได้แบบชิลๆนะคะ ทุกคนปิ้งย่างได้สบายเลยนะคะ ข้างล่าง ถ้าเวลาน้ำมาเราก็ไปอยู่ข้างบนกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าตรงนี้เวลาน้ำท่วมก็คือท่วมถึงถนนเลยนะคะ ทุกคนช่วงนี้หน้าแล้งแล้วก็ใช้ประโยชน์ข้างล่างไปค่ะ ทุกคนกิจก็ เอาไม้ยูคาที่เราตัดมาจากนาเจ๊ปิ๋มตอนช่วงเดือนก่อนนะคะ ทุกคนเอามาวางวางดูเป็นแนวๆนะคะ ทุกคนหลายคนก็สิถามว่าเออเป็นอย่างคือพากันจ้างงานให้คนมาเฮ็ดซอยประมาณนี้เนาะค่ะแต่ว่าเจ๊ปิ๋มกับช่างกิจมองดูแล้วนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ของเราไม้ที่เหลือจากการก่อสร้างนี่นะคะ ทุกคนมันเยอะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นการจ้างงานจะเป็นการสร้างภาระให้ช่างนะคะ ทุกคนเราก็เลยตัดสินใจว่าค่อยๆทำไปกันเองนะคะ ทุกคนไม่เน้นสวยงามนะคะ ทุกคนเน้นใช้งานข้างล่างนะคะ เพราะว่าปกติทุกปีก็ต้องท่วมอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้แรกเริ่มเราซื้อศาลาไม้กลางน้ำต่อมานะคะ ทุกคนแล้วเรากะว่าเราจะมาทำแบบเดิมๆเลยนะคะ ทุกคนแต่พอมีการโยกย้ายเรามีก็มีการเพิ่มขนาดเปลี่ยนจากพื้นไม้ก็เป็นซีเมนต์บอร์ดส่วนโครงจากโครงไม้ก็เป็นโครงเหล็กนะคะ ทุกคนก็เลยทำให้เรามีแผ่นไม้ดีๆเหลือเยอะเลยนะคะ ทุกคน เราก็เลยอาจจะมาทำเป็นชานพักข้างล่างต่อนะคะ ไม่ทิ้งนะคะทุกคนก็คือมาใช้ประโยชน์ได้ทุกชิ้นเลยนะคะ นี่ก็เป็นเหตุที่เราแบบทำกันเองไม่เน้นสวยเน้นใช้งานไปนะคะทุกคนฝากติดตามและเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ทุกคนเจ๊ปิ๋มก็ยังบ่ฮู้เลยค่ะ ว่ามันสิออกมาในรูปแบบใดเนาะค่ะเนาะค่อยๆทำค่อยๆสร้าง ค่อยๆแก้ไปนะคะ ทุกคนเจ๊ปิ๋มจะคอยอัปเดตให้ชมนะคะ ทุกคน